สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาพี่ๆมาชมที่ดินแปลงสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ล้อมรั้วถมดินให้หมดแล้วครับ สามารถสร้างบ้านได้เลย เหมาะมากๆเลยนะครับ สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาที่ดินไว้เพื่อสร้างบ้านในอนาคต ผมขอแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ ล้อมรั้วกำแพงแล้วทั้งสี่ด้าน มีประตูเปิดปิดเข้าออก และที่สำคัญมองเห็นวิวภูเขาดอยนางนอนด้วยนะครับ มีไฟฟ้า มีน้ำประปาเรียบร้อยครับ ที่ดินมีขนาด เจ็ดสิบสี่ ตารางวา มีโฉนดพร้อมโอนได้ทันที ครับผม ที่ดินมีหน้ากว้างถึง สิบหก เมตรเลยครับ และลึก สิบแปด เมตร มีขนาดกำลังพอเหมาะพอดีในการสร้างบ้านเลย ครับผม มองเห็นวิวภูเขาดอยนางนอนสวยๆแบบนี้เลยครับ และที่สำคัญแถมต้นมะพร้าวให้ถึงสองต้นเลยนะครับ นี่เลยครับ มะพร้าวเป็นลูกสีเหลืองๆแบบนี้เลย ครับผม ด้านหน้ามีประตูเหล็กเปิดปิดเข้าออกอย่างดีเลยครับ มีทั้งประตูใหญ่และประตูเล็กครับผม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวิดีโอของเราครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดส่งดาวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขยัน ซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัยความรับผิดชอบ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ขอขอบพระคุณครับ